โอเคทักทายสวัสดีครับได้รับเองนะครับ
สวัสดีครับชื่อกายครับอ่ามาจากพัทลุงครับ
ใกล้เข้าไปใกล้พี่หน่อย จังหวัดพัทลุงนะครับ
ครับผม
กลายเป็นช่างซ่อมมือถืออยู่เองอยู่อยู่แล้วไหมตอนนี้
ไม่ครับแต่ว่าเอ่อก่อนหน้านี้ผมทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์ครับแล้วก็ตัดสินใจลาออกมาเป็นช่างซ่อมมือถือเต็มตัวครับ
อยากอยากจะทำอาชีพช่างซ่อมมือถือ
ครับผม
ก็เลยตัดใจหาที่เรียน
ใช่ครับ
แล้วก็เลยตัดสินใจไปเรียนกับผมที่นี่
ครับ
ด้วยราคาคอร์สเรียนครั้งนี้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติเนาะ
ครับ
นะ ห้าวัน
ครับมีผู้มีตำรากลับไปเล่มหนึ่งด้วยครับ
ตำนานครับ <laughs> แน่นนะ
แน่นนะ
หนาตึบเลย
แล้วก็ เรียนหมดทุกหน้าเลยครับอาจารย์เจี๊ยบสอนหมดทุกหน้า
อืม อ่ะ คิดว่าเนื้อหาที่ผมวางไว้กับคนมือใหม่อย่างคุณเนี่ย
ครับ
มันยากไปไหม
ไม่ยากครับสำหรับผม คือ
อืม
เพราะว่าเพราะว่า สิ่งสิ่งที่ผมอยากมาเรียนก็คือผมอยากอยากรู้ว่าอยากรู้วิธีการ การเดินการเคลื่อนที่ของข้อมูลจากจุดนี้ไปจุดนี้มันทำงานยังไงวงจรนี้ทำงานยังไงแล้วก็
อืม
พอพอ พอเรารู้ตรงนี้เราก็หาสาเหตุได้ซึ่งซึ่งวิธีการหาสาเหตุของปัญหาอาจารย์เจี๊ยบก็สอนตั้งแต่วันแรกแล้วครับ วิธีการวัดไฟวิธีการใช้มิเตอร์ซึ่งซึ่งเดิมทีผมไม่มีพื้นฐานอะไรเลย
อืม ง่ายไหมการสอนมิเตอร์ผม
ง่ายครับ
เข้าใจง่ายไหม
ครับ
น้ำกับไฟ
ครับ
ถ้าเจอกันก็เรื่องใหญ่
<laughs> ครับ
ไม่ใช่แล้วเปรียบภาพการเรียนให้มันดูง่าย
ใช่ครับ
นะมันมันไม่มันไม่จำเป็นต้องใช้คำศัพท์ที่มันสูงสูง
ครับ
เราจะใช้คำพูดในการสื่อแล้วก็รู้สึกว่าถ้าคิดแล้วมันจะออกเป็นภาพแล้วก็เข้าใจมัน
ครับ
ถ้าบอกว่ากระแสไฟวิ่ง
แบบนั้นงง
ด้วยการแรงดัน ยากไป
ครับ
แต่พออธิบายซีแคปจุแคปจุมันก็เห็นภาพออกการวัดซีกั้นไม่กั้นกันต้องยกออกไปข้างนอกนะ
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหม คิดว่าตัวเองอ่ะ จะเป็นช่างซ่อมได้ไหม
เป็นได้ครับ
แน่ใจ
และและแน่ใจครับ
เดี๋ยวแค่ฝึกฝนนะครับผม
เหลือแค่ฝึกฝนเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ
อืม
อาจารย์จริงใจมากครับคือ คือหลังจากเรียนจบเนี่ยผมผมยังในตัวเองเนี่ย ขาดประสบการณ์ซึ่งซึ่งถ้าถามตัวเองก็คือผมผมไม่สามารถกลับไปซ่อมได้ทันทีผมยังต้องการฝึกฝนอะไรอีกแล้วก็
อืม อืม ต้องซื้อเครื่องมืออีก
ใช่ครับต้องซื้อเครื่องมืออีกแต่ว่า
ก็เลยลองเครื่องมือกับผมเลย
สิ่งที่อาจารย์ให้มาก็คือข้อเสนอของอาจารย์ก็เหมือนกับเหมือนกับถามใจผมเหมือนกับว่าใจผมโดยตรงเลยว่าจะอยู่ต่อก็ได้นะหรือจะกลับบ้านเลยเหมือนคนอื่นก็ได้แต่ถ้าอยู่ต่อเนี่ย คุณอยากรู้อะไรอาจารย์ก็จะให้โดยที่ไม่คิดค่าเรียนตรงนั้นซึ่งซึ่งผมเลือกอยู่ต่อ
อืม อืม
ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก
คือจริงๆแล้วว่าผมเห็นว่าคุณก็มีงานทำอยู่
ครับ
ผมก็อยากให้คุณมาเสียเวลาตรงนี้ไปเลยไหนก็นั่งเครื่องมาจากนั่งรถมาแล้วจากภาคใต้จากจากยะลาจาก
ครับ
จากพัทลุงมาแล้วก็อยากให้ทำต่อ
ครับผม
อยากจะได้เพราะว่าได้รู้ไปเลยว่าพิสูจน์ไปเลย ว่าคุณมีเครื่องมือแบบนี้คุณจะทำได้ต่อไหม แล้วมีผมอยู่เนี่ยจะทำได้ต่อไหม
ครับ
แล้วเราก็จะมาแก้ไขมันเร็วขึ้น speed เร็วขึ้นไป
ครับ
แต่อยู่กับผมดุนะ
ครับ
คุณต้องทำตามคลาสผมวางไว้ว่าว่าคุณจะต้องวางอย่างนั้น เหมือนรุ่นพี่ๆหลายๆคนที่เขาโดนบี้จนแบบว่า เอ่อ จนเขาทำได้
ครับ
นะครับแล้วเขาก็ไปต่อได้นะอ่ะอยากจะชักชวนหรืออยากจะบอกเพื่อนๆใครที่อยากเปลี่ยนอาชีพแบบคุณมาที่อยากอาชีพที่อยู่ทุกวันนี้มันรู้สึกว่ามันไม่น่าจะไปไหว
ครับ
ก็เลยลองเปลี่ยนมาเป็นช่างซ่อมมือถืออยากแนะนำเขาให้หาความรู้ แบบนี้บ้างไหม
ครับเอ่อที่จริงบอกตรงๆเลยก็คือหลังจากเรียนวันที่สามวันที่สามเนี่ยจะเป็นวันที่ผม ผมคิดว่าผมเข้าใจเนื้อหาทันที่สุดแล้วจากที่ผมงงวันแรกผมก็เลย
อืมอืม
มีน้องชายอยู่สามคนก็เลยโทรไปบอกน้องสาวแล้วว่ารอบหน้าเนี่ยน่าจะส่งน้องชายขึ้นมาด้วยมาเรียนกับอาจารย์เจี๊ยบนี่แหละเพราะว่าก่อนหน้านี้
อืม
น้องชายเนี่ยทำทำงานอยู่ที่ร้านมือถืออยู่แล้วซึ่งเขาก็หาข้อเรียนอยู่เหมือนกันบางคนก็เรียนออนไลน์มาแล้วด้วยแต่ผมไม่ทราบว่า
ครับ
เรียนกับอาจารย์อะไรแต่ว่าวันที่สามเนี่ยผมก็จะแนะนำไปแล้ว
อืม
ซึ่งวันนี้ผมก็ถามอาจารย์เจี๊ยบแล้วว่า รอบเดือนเดือนต่อรอบต่อไปเนี่ยจะเปิดเดือนไหนเดือนไหนซึ่ง
อืมอืม
น่าน่าจะมี
ผมพยายามเปิดทุกเดือนนั่นแหละ
น้องชายผมตามขึ้นมา
ก็ดีนะครับจะได้ มีความรู้เนาะ
ครับ
คือถ้าพูดว่าไม่ได้เรียนเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องยากทุกอย่างเลยสังเกตไป
ใช่ครับ
ใช่ไหม
จริงๆครับ
ไม่รู้จะเดินทางไปทางไหนในวงจรไม่รู้จะเล่นยังไงในไดเส้นนัดเนาะ
ครับ ครับ
แต่พอมาเรียนแค่ห้าวันรู้สึกว่าเฮ้ยโลกมันแคบลง กับวงจรมือถือ
ครับ
ขอให้มีวงจรให้เราเสร็จตอนนี้
จากจากที่ ไม่มั่นใจเนี่ยว่าจะยึดยึดอาชีพนี้ดีไหมซึ่งพอมาเรียนพอ
จะลาออกไม่ลาออกดีไหม
ใช่ครับพอมาเรียนเนี่ยคือผมผมผมก็รู้เลยว่าเฮ้ยวิธีการวิเคราะห์จริงๆถ้าเกิดเราดูจากนี้แล้วก็เอ่อเรามีพื้นฐานแล้วก็เราดูจากวงจรเนี่ยเราก็ทำได้เหลือแค่มือให้นิ่งกว่าเดิม
เรียน อืม ใช่
ครับ
ถูกต้องคิดเป็นแล้ว
ครับ
รู้แล้วว่าคิดวงจรจะคิดอะไร
ครับ
จะทำวัดตรงไหน ต้องได้นะครับ
ครับ
แล้วอย่าลืมล่ะแต่ความจริงถ้าฝึกทุกวันทุกวัน ทุกวันพอติดปัญหาปุ๊บโทรหาผม
ครับ
ผมจะแก้ปัญหาก็ฝึกต่อทุกวันทุกวัน ผมเชื่อว่าคุณจะเป็นช่างซ่อมมือถือที่เก่งได้จากผมจากที่ผมประเมิน skill ทุกคนเลยนะ ผมบอกเลยว่าล็อตเนี้ยทำให้ผมเหนือที่สุดเลย เพราะอะไรครับพวกคุณตั้งใจ แล้วก็พวกคุณมีความมุ่งมั่นแถมพวกคุณก็มีพื้นฐานที่ดีพอสมควรแต่คุณก็มีพื้นฐานในเทคนิคมีพื้นฐานซอฟต์แวร์อยู่แล้ว
ครับ
นะครับมันมองเรื่องของวงจรได้ง่ายขึ้นเพียงแต่ว่าเราแก้ไขปมแต่การแก้ไขปมนั้นมันต้องมีพื้นฐาน มันต้องมีพื้นฐานก่อน
ครับ
ถ้าปมไม่พื้นฐานมันแก้ไม่ได้นะใช่ปะ
พื้นฐานไม่มี
พื้นฐานไม่มีไม่รู้ว่าอะไรไฟคืออีหยังวะอีหยังวะ แต่พอพื้นฐานมันแน่นปมมันคลายออกเลยที่เหลือก็ยัดเลยครับยัดวิชาการ สู้ต่อนะ
ครับ
อยู่กับผมก่อน อยู่กับผมได้นะครับอยู่ไป
ได้
อยากอยู่ก็อยู่ไปนะครับ อยู่ไป ตั้งใจฝึก อย่าดื้อกับผม ผมชอบคนดื้อ
ครับ
เล่นคือเล่น
ครับ
พูดเล่นคือเล่น เอาเรียนคือเรียน ทำงานคือทำงาน
ครับ
นะครับ ตั้งใจฝึกให้คุ้มกับเวลาที่มันผ่านไปแต่ละวันในการอยู่กับผม
ใช่ครับ
แต่ผมก็ค่อยป้อนให้ อย่างคุณป้อนไม่นะ คุณอะป้อนไม่เยอะแล้วแหละ ใกล้เต็มแล้ว แต่เพียงได้เห็นหน้างานจริงๆ นี่ก็ได้เห็นหน้างานจริงๆนะ แต่มันจะมีงานเพิ่มกว่านี้อีก นะครับ ลงมือทำด้วย แล้วก็เห็นงานจริงด้วย
ครับ
โอกาสแบบนี้รู้ไหม
ไม่มีหายากมากๆครับ
คุณเป็นคนที่ห้าเองในชีวิตของผม
โชคดี
ที่ผมเปิดอ้าแขนเดือนหนึ่ง
อ๋อ ครับ
ผมรู้สึกว่าคุณน่าสงสาร แล้วก็มีชีวิตที่แบบว่า ผมไม่รู้นะ ผมรู้สึกว่าน้องคนนี้ทำไมเขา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  คุณอะเหมือนกับอยากจะสู้ แต่รู้สึกว่าสู้ไม่ได้
ที่จริงผมผมเป็นข้าราชการนะ
อืมอืม
แต่ว่า มันลำบากหลายอย่างครับพอหลังจากหย่าก็
อืม
ผมก็เลยอยาก อยากกลับไปอยู่กับครอบครัวแล้วยึดอาชีพอะไรสักอันหนึ่งที่แบบ เรามั่นใจเราเรามั่นใจคนอื่นมั่นใจ
คิดว่าเราทำไปได้แล้วเรารักด้วยนะ
ใช่ครับทำไปได้ครับ ซึ่ง
น่ารักไหมอาชีพนี้
ผมรักครับผม ก็อยู่โรงพยาบาลผมก็ซ่อมคอมผมเกะเครื่องสำรองไฟผม ผมเกะ
อืม
ตัวรับสายผมปีนปีนเสาไฟฟ้าสามสิบเมตรเพื่อขึ้นไปติดไวไฟ
เราไม่ต้องปีนนะกลับไปไม่ต้องปีนไม่ต้องไปโต๊ะพอ
ครับ แต่ว่ามันมันไม่ได้เงินครับคือซ่อมคอมร้อยเจ็ดสิบเครื่องมันไม่ได้เงินสักบาทนะแต่ว่าพอมาเห็นตรงนี้แล้วก็เห็นจากน้องน้องน้องสาวน้องชายที่ทำมา
อืม เห็นผมได้เงินอีก
ครับผมยอมลาออกครับผม ผมไม่เหมือนเพื่อนนะ
อืมอืมไม่เป็นไร สู้ต่อนะนะครับก็
ครับ
ขอบคุณน้องกายมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณก็คือให้ให้โอกาสผม ได้เป็นเทรนเนอร์
ครับ
นะครับ แล้วก็อยู่ด้วยกันต่อไปนะ แล้วก็ ศึกษาในห้องออนไลน์เรียนฟรีอยู่แล้วตลอดชีพ
ครับผม
จนกว่าผมจะตาย ผมจะป้อนข้อมูลเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เข้ามาแล้วก็ เรียนเข้าไปเยอะนะครับ โอเค
โอเค
ขอให้คุณไปตามที่คุณต้องการ
ขอบคุณครับ ครับ